อย่างเซ็ง fitting ชุดอยู่ดีๆ เห็นไหมอะไรเกิดขึ้น เล็บหายไปแล้ว2เล็บถึงเวลาทำเล็บใหม่แล้วค่ะ แล้วลูกขาลูกมาเล่นอะไรกันคะ ดูแมวบ้านนี้เหมือนจะอดอยากไหมล่ะ และก่อนที่ MadamPam จะทำเล็บ MadamPam ก็จะเช็คดวงก่อนเสมอ การทำเล็บก็ต้องพึ่งดวงเช่นเดียวกันทำสีน้ำตาล งานเยอะจ้ะ <laughs> ชมพูกะปิจะเป็นอย่างไร โอ้โห เงียบเหงาเศร้าซึมเลย ไม่มีงานไม่มีการทำเลย กากเพชรทุกเล็บจะเป็นอย่างไร โอ้โห ปวดร้าว น้ำตาลเข้ม The Star เราได้แล้วค่ะ ว่าเราจะทำสีน้ำตาลเข้มปลายทอง เพราะอะไรคะ สีทองคือสีนำโชคของเราด้วย N N N สวัสดีครับ เต้าหู้เองครับ MadamPam คะจะงกไปถึงไหนทำไมต้องทำเอง อะไรทำเองได้ก็ทำเพราะอะไรกว่าจะขับรถไปถึงที่ร้านทำเล็บ การเป็นดาราสาวของ MadamPam ก็รำคาญเพราะอะไรคะดูแลกูดีเกินค่ะ กว่าจะทำเสร็จปาไป 2-3 ชั่วโมงทำเองชั่วโมงเดียวเสร็จแล้วเราเป็นคนที่เล็บเนี่ยค่อนข้างเปราะบาง บางเพราะอะไรชอบขุดค่ะ ชอบขุดทำไร่ทำนาอยู่ข้างบ้านเนี่ยแหละค่ะเราต้องติดเล็บปลอม กาวเนี่ยเราจะไม่เอาสัมผัสกับมือโดยตรงนะคะ เราจะต้องทาบนเล็บเพื่อที่ว่าให้มันติดทนขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอากาวเนี่ยมาทาที่เล็บเราเนี่ยมันก็จะซึมมันจะเลอะเทอะด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้ติดไม่ทน รอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วรอให้มาเล็บทรงนี้ขออนุญาตนะคะ ตัดทิ้งค่ะ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงและก็ผัวนะคะ ตัดไปค่ะ ความยาวเอาเท่าไหนก็เท่ากันนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมล้างตูดบางทีมก็บาดตูด
แล้วถ้าจะตัดให้สั้นแล้วจะติดให้ยาวทำไม คนดูถาม
กูยังไม่ได้เห็นมีใครถาม <laughs> แต่ทาเราจะเป็น star นะคะ ช่วยส่งเสริมชีวิตเราให้ดีขึ้นนั่นก็คือสีน้ำตาลเข้ม ปาดไปหนึ่งทีแล้วก็ทา พอไปที่ร้านเนี่ยหนึ่งคุณวิทย์นั่งรอคนเดียวเนี่ยกินน้ำที่ร้านเขาหมดไปหลายขวดแล้ว นั่งก็เกะกะเขาตัวก็ใหญ่ คุณวิทย์ก็นั่งกินขนมกินลูกอมของเขาหมดไปเป็นหลายถ้วยหลายถาดอยู่เนาะก็เขาแจกฟรีไงกูเกรงใจเขากว่าจะทำเสร็จเนี่ยไป2 ชั่วโมงเนี่ยต้องเท่าไหร่แล้ว ติดเล็บปลอมเพราะว่าเราชอบทำงานตั้งแต่เย็บปักถักร้อยเอยอะไรเอยเล็บเราก็ชอบฉีกชอบขาด เราสามารถถอดออกแล้วถอดออกอีกได้ เรามาทากากเพชรสีทองทองไปก่อนการมีสีทองอยู่บนเล็บแล้วเราจะเฮง
แล้วทำไมไม่ไปวัดแล้วก็เอานิ้วลูบตรงทองคำเปลวเลยล่ะจ๊ะ
ชาวบ้านเขาซื้อกันมา เดี๋ยวเขาเรียกว่ากูขโมยทองวัด ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเล็บจะเป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่ามันจะหักก่อนที่จะเป็นเชื้อรานะคะ ทำไม MadamPam ทาเล็บเองเก่งจังเลย ตั้งแต่สมัยเรียนเราก็ทำมาหากินไงเขาเรียกว่าอะไรนะ รับจ้างเพ้นเล็บ คุณวิทย์ก็อยู่ในสถานการณ์นั้นเช่นเดียวกันเราเป็นคนขยันไง อย่างน้อยๆวันหนึ่งเราต้องหาตังค์ได้100 200ก่อนกลับบ้าน นั่งใต้ต้นไม้ที่ซุ้มศิลปกรรม เราก็นั่งรับจ้างเพ้นเล็บ10เล็บ100 บาทพอทำไปทำมาโดนไล่ที่เธอเอ้ยกูนึกเลยคำว่าอะไรนะคะคุณวิทย์ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ก็กูอยู่แค่ได้แค่1 เดือนแค่นั้นแหละ กูก็ยังไม่รวยเพราะอะไรขยันผิดที่ค่ะโดย
ใครไล่จ๊ะ
อธิการค่ะ สั่งยามให้มาไล่บอกว่าไม่ใช่มาทำมาหากินแถวนี้ มุ้ยไม่คิดจะสนับสนุนบ้างเลยเหรอคะท่านอธิการขา
ท่านอธิการชื่ออะไรจ๊ะ
จำไม่ได้ไม่เคยอยู่ในหัวสมองเลยค่ะถามว่าอธิการปัจจุบันชื่ออะไรกูก็ยังจำไม่ได้ตอนนั้นก็ยังจำไม่ได้20 ปีผ่านมากูก็ยังจำไม่ได้คนไหนมีกี่คนกูก็ไม่จำเพราะอะไรไม่ใช่ญาติกูค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาทาเคลือบใสตัวนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทำไมเราถึงทำเล็บเจลเพราะว่ามันค่อนข้างติดทนนะคะทำทับไปประมาณ2ชั้นนะคะ
จะทากี่ชั้นก็รีบทาเถอะฉันจะไปเล่นเกมและเรียกมาถ่ายวิดีโออยู่ได้
แล้วถ้ามึงไม่ทำมึงจะเอาตังค์ที่ไหนเติมค่าเน็ตคะ
ถ้ามัวแต่ทำงานหาเงินแล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเกม
ก็มึงไม่ต้องเล่นเกมไงเพราะไม่มีเน็ตให้มึงเล่นไงโง่
<laughs>
เน็ตข้างบ้านก็เปลี่ยนรหัสแล้วเนี่ยกูจะลอบลักลอบใช้ของข้างบ้านก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะดังนั้นเนี่ยอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไม่ใช่ว่า MadamPam เนี่ยเป็นคนมัธยัสถ์นะคะงกค่ะ
เธอก็เลยไม่ซื้อเสื้อใหม่ไม่ช้อปปิ้งอะไรเลยใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อกูเก็บตังค์ไว้ช้อปปิ้งค่ะเอาค่าทำเล็บเนี่ยมาซื้อเสื้อได้ตั้งหลายตัว
สีเหมือนน้องหมูเด้งเลย
อันนี้น้องแดง
<laughs> เดี๋ยวโดนแบนนะจ๊ะแล้วเธอจะหมดทางทำมาหากิน
ถ้าคุณไม่เซ็นเซอร์ให้ก็ปลิวไปพร้อมกันนั่นแหละค่ะมึงก็อดค่ะรายได้หารครึ่งค่ะ แล้วคราวนี้เล็บเราก็สวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยตัวของเราเองเสียดายตังค์ไหมไม่เสียดายนะคะซื้ออุปกรณ์มาอันนี้ 1,000 บาทอันนี้ขวดละ120เล็บปลอมเอาก็ว่าไปซื้อไปอยากได้สีไหนก็ทาเอาเองเดี๋ยวขอไปทาอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทาเล็บไปด่าไป1 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จ
ไหนบอกประหยัด 1,000 บาทกินชาบูได้ตั้ง2คนอันนี้ขวดละ120ซื้อข้าวหมูแดงได้ตั้ง3กล่อง
แล้วถ้าไปทำครั้งละ 1,500 มึงคิดว่าจ่ายไปเท่าไหร่ อาทิตย์ละ 1,500 โอเคป่ะ
แล้ว เพื่อรักษามาตรฐานการประกวดขั้นสูงสุด